มันพางโตเขียวขึ้นหยาเจ้าบ้านเพิ่นยางไก่ลืดๆพี่น้อง ตุ่มละสองสามดอกพี่น้อง แต่ดอก มีแต่ดอกไส้เดียวกัน สวัสดีจ้า เอฟ ซี พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทั้งในและต่างประเทศเมื่อนี้มาเล็ก พามาเลาะโคกเลาะปลาคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปไปรุ่นไปชมน้ำกันว่าสิหมานบ่น้อมื่อนี้ ดอกแรกแหกหมานพี่น้องบ่ได้ตัดขาดอก เห็นดอกนึง มาเล็กเปิดไปไม่ออกมีสอง จุ่มหนึ่งพี่น้อง เปิดใบไม้ออกลุดคอนลอนเคแลน คนเหยียบก็มีพี่น้องเอ้ยพูดนะลุดคอนลอนเคแลนออกมา ถ้าเห็นดอกนึงเปิดใบไม้ออกมันจะออกเป็นมู่พี่น้อง ดอกกำลังน่ารักน่ารักเลย ดอก จุ่มละสองสามดอกพี่น้อง แต่ดอก มีแต่ดอกไส้เดียวกัน มันพางโตเขียวขึ้นหยาเจ้าบ้านเพิ่นยางไก่ลืดๆพี่น้อง อืมมีเพื่อนด้วย โอ้ยเจ้าของกระเฝ้า คดล้วนง่วนอยู่ ชาวบ้านเพิ่นเหยียบดอกน้อยจนมุดลงไปในขี้ดินพี่น้อง จุ่มให้ใกล้ โดนเหยียบ โดนเบียดจมธรณีเลย งามเลยพี่น้อง เห็ดไข่โพ้นพี่น้องแต่เพิ่นออกมาหิ้มทางเลย ปาด ขาพี่น้อง ขาใหญ่ มุดขี้ตมขึ้นตัวนี้ ดอกแบบใหญ่ ดอกน้อยเพิ่นอยู่จอมโพ้นพี่น้อง เห็นดอกนึงแล้วเปิดใบไม้ออกเพิ่นสิรุดพี่น้อง ขาเพิ่นสิติดอยู่ดินนิดเดียวพี่น้อง เห็ดมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง ป่านคัดไส้ไว้ ช่วงแรกๆแม่เล็กบ่ได้ถ่ายคลิปเด้พี่น้องคนหลายแห้ง แต่แสงก็บ่ได้พี่น้องมืด เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกมืดคืน เมื่อเช้ามาคนก็แตกเข้าป่าปานเอาบุญพี่น้องเฮ้ยมวน ห้องเอินกันแตกแซวแซว ฝนตกแห้งแวะมาเบิ่งเห็ดเพาะพี่น้อง ตาเหลี่ยมโมกโลก เห็ดเพาะก็ออกเรื่อยๆพี่น้อง เห็ดเพาะหนังนี่แก่ก็ยังแซ่บเด้อพี่น้อง มันดีขนาด ตามกลูกบ เห็ดเพาะฝ่ายนี่แก่เพิ่นสิกินบ่ได้แต่เพาะหนังนี่แก่นี่ แห้งยิ่งแก่ยิ่งมัน อยู่ข้างล่างก็มีพี่น้อง เพิ่นอยู่เลิกพี่น้อง ซ่อนเคี้ยขึ้น จะใส่บิ๊กๆเลยพี่น้อง เปลี่ยนหมายพี่น้องมาหาเห็ดเพาะพอได้อยู่ตลอดเห็ดไข่คนหลายแห้งพี่น้องแม่เล็กยางไปทางใดกระชนยางไปทางใดกระชนคนวินคนพี่น้องก็เลยหนีออกมา ต้นมากสิเลินเดียวเดียวพี่น้องบ่ค่อยมีหมู่ เอาหุ้มเดียวนี่แหละพี่น้องเพิ่นหัน เลินบ่เป็นจุ่มเป็นกอเต็มที่กะสองดอกสามดอก พอเดินพี่น้อง เม็ดบักไง โทโล สองดอก ดอกเบ้อเร่อเลย เอาซอสจิ้มขึ้นพี่น้องคนลนเคเลนออก ยอดเห็ดที่ได้ที่มานพี่น้องหนีค้นมาฮอดบ้านแล้วเพราะได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง เห็ดผอโฮมหนึ่ง เห็ดไข่ก็มีแต่จุ่มๆพี่น้อง แกงแซ่บ อูกินกับ แจ่วซื่อๆก็แซ่บเห็ดปวกก็ได้หยุมหนึ่งพี่น้อง ลักๆกะเห็ดไข่เขียวล่ะพี่น้องหลายเนี่ย ไข่ขาวก็ได้นี่ ดอกเดียวโคโล ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจ มีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปใหม่จ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกเม้นท์ทุกกำลังใจ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ล้างแล้วเรียบร้อย พี่น้องแม่เล็กกับสีอูบ่นี่อูกินกับแจ่วพริกดิบแซ่บๆพี่น้องมีแต่เห็ดแซ่บๆเด้อนี่พี่น้อง เห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดเผาะอูรวมกันเลยพี่น้อง